พระตำหนักสง่างาม ลือนามสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์ งามน่ายลศูนย์ราชการ นี่คือคำขวัญของจังหวัดนนทบุรี และหากจะขยายความของประโยคที่ว่า งามน่ายลศูนย์ราชการ เราก็เริ่มต้นที่ศาลากลางหลังเก่า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวอาคารเป็นตึกพื้นไม้สัก ทาสีไข่ไก่ ประตูหน้าต่างทาสีเขียวใบไม้ หลังคามุงด้วยกระเบื้องลูกฟูก ประดับด้วยงานไม้ลายวิจิตรที่ทำจากไม้สักทั้งหลัง เนื่องจากอาคารศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังนี้ มีลักษณะการสร้างแบบพิเศษ ฝีมืองานไม้ประณีตมาก กรมศิลปากรจึงได้ขึ้นบัญชีเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งตามประกาศ ลงวันที่ สี่ มีนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากสภาพการใช้งานเป็นเวลานานกว่า แปดสิบสอง ปี ศาลากลางจังหวัดจึงอยู่ในสภาพทรุดโทรมและคับแคบ จังหวัดจึงได้ก่อสร้างศาลากลางจังหวัดนนทบุรีแห่งใหม่ ขึ้น จากนั้นได้ดำเนินการก่อสร้างจึงแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และทำพิธีเปิดในวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นอกจากศาลากลางจังหวัดหลังใหม่ บริเวณโดยรอบกลายเป็นศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นหน่วยงานที่ประชาชนสามารถติดต่อราชการได้ในสถานที่เดียว ซึ่งจะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน สนับสนุนการให้บริการแบบจุดเดียวเบ็ดเตล็ด One Stop Service ตลอดจนการให้บริการประชาชนอันเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาประเทศ อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ครับที่นี่คือศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของหน่วยราชการในสังกัดส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น เพื่อที่จะบูรณาการในการให้บริการพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกบริการแก้ไขปัญหาให้แก่พี่น้องประชาชนแบบ one stop service ครับ